สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ก่อนอื่นเราดูก่อนนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้าง ดาวที่ย้ายก็คือมีดาวมฤตยูนะคะย้ายเข้าสู่ราศีพืชวันที่เจ็ด ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบสอง แล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ยี่สิบแปด ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นการย้ายของดาวนะคะในเดือนกรกฎาคม ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าคนลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะก็เป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะสุขๆทุกๆมาตลอดนะคะทั้งนี้มีดาวเสาร์กุมลัคนาอยู่ นะคะร่างกายก็อาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะคะตามลักษณะของดาวบาปเคราะห์ที่กุมลักถึงแม้ว่าจะได้ รับกระแสถึงความเป็นเกษตรเนี่ยนะคะคือความมั่นคงความหนักแน่น การอยู่ในเจ้าเจ้าบ้านเป็นเจ้าบ้านของตัวเองเนี่ยนะคะก็น่าจะส่งผลดีบ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวบาปเคราะห์อยู่ก็ส่งกระแสให้เจ้าชะตาอาจจะ มีความไม่สบายบ้างนะคะ อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังกันไปดูแลสุขภาพกันไปนะคะคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ ทีนี้ ดาวใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ดาวที่เขาอยู่นานเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยนะคะ ในราศีราศีหนึ่งแล้วก็เกิดการย้ายเนี่ยก็คือดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ ซึ่งย้ายในเดือนนี้เลยเนี่ยจะย้ายเข้าเดือนปุตตะเนี่ยนะคะก็ส่งผลเนี่ยนะคะให้กับ เกี่ยวกับการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ได้ด้วยนะคะคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีลู่ทางในการทำธุรกิจใหม่ๆลู่ทางในการทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตได้นะคะใน ในเดือนนี้เริ่มต้นไปเลยนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูก็ย้ายเข้าสู่ ราศีพฤษเป็นเดือนเดือนปุตตะของเจ้าชะตาแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยและเป็นเกษตรก็มีก่อเกิดให้ ก่อให้เกิด รายได้ใหม่ๆนะคะหรือว่า งานใหม่ๆขึ้นมาและเกิดผลสำเร็จได้ดีนะคะก็ลองดูว่าเป็นอะไร อาจจะมีลู่ทางในตรงจุดนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นบางคนคนที่เป็นโสดก็อาจจะ มีโอกาสที่จะเจอคู่ครองคนรักใหม่อาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะคะหรือก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนใหม่ๆและยิ่งร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะคะเป็นดาวแห่งความรักได้ด้วยนะคะทีนี้ เรามาดูกันเรื่องการเงินเจ้าชะตาเป็นอย่างไร การเงินเจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็จะไปใช้จ่ายลงอยู่ที่บ้านลงที่รถ ลงกับคนในครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะ ใช้จ่ายเยอะด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีรายรายจ่ายต่อเนื่องนะคะมีรายจ่ายค่อนข้างมาประเดประดังกันเยอะแยะไปหมดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณควบคุมการใช้จ่ายให้ดีๆ บางทีก็ใช้จ่ายกับการซ่อมแซมสิ่งของเก่าๆนะคะหรือว่าซื้อของเก่า ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นของคนลัคนาราศีมังกร บางทีก็สนใจที่จะ ซื้อหรือสะสม เกี่ยวกับพระเครื่องอย่างนี้ก็มีนะคะบางคนก็สนใจในสิ่งเหล่านี้นะคะและมีโอกาสที่จะเดินทาง ไป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปวัดวาอาราม เหมือนกับสถานที่โบราณอย่างนี้ก็มีนะคะโบราณสถานอย่างเงี้ยก็อาจจะสนใจมากหน่อยหรือว่ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม ได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่อง การงานของเจ้าชะตาการงานของเจ้าชะตาก็เหมือนที่บอกมีโอกาสได้มีงานใหม่ๆมีโอกาสงานที่ก่อเกิดรายได้ลาภผลได้ดีนะคะแล้วก็งานก็พัฒนาต่อยอดออกไปหลายสาขาหรือว่าหลายแขนงเนี่ยนะคะคุณก็สามารถริเริ่ม เกี่ยวกับงาน หลากหลายได้ด้วยสำหรับคนที่บอกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนงานเราไม่อยากได้จะทำงานอะไรใหม่ๆเลยเราไม่ได้คิดเลย เราอยู่ตรงนี้คุณก็อาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบ ในงานของคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็หน้าที่รับผิดชอบอาจจะมากขึ้นขยายวงงานการรับผิดชอบแขนงงานที่เกี่ยวกับที่คุณทำมากขึ้นต่อยอดมากขึ้นก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก่อให้เกิดผลสำเร็จในชีวิตได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ ดาว ที่เกี่ยวกับการงานคือดาวศุกร์เนี่ยนะคะในเมื่อย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนช่วงนั้นอาจจะแผ่วลงละนะคะแผ่วลงก็คือช่วงกลางเดือนไป การงานของคุณก็อาจจะเริ่มเข้าสู่โหมดปกติเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นการ ทำอะไรแบบตามรูทีนไปนะคะแต่ถ้าจะทำอะไรใหม่ๆนะคุณอาจจะมีหัวคิดริเริ่มไว้อยู่นะคะแต่ว่า ยังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดี เนื่องด้วยดาวเจ้าเรือนกัมมะเริ่มตกในอาริแล้วนะคะอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยก็จะเป็นเรือนอาริของเจ้าชะตาเพราะฉะนั้นถ้าริเริ่มอะไรช่วงกลางเดือนไปต้นไปอาจจะเกิดปัญหาบ้าง เกิดอุปสรรคบ้างอาจจะไม่ราบรื่นบ้างแต่ถ้าเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนไปเนี่ยจนถึงกลางเดือนอันนั้นค่อนข้างที่จะราบรื่นได้ดีและไปได้สวยนะคะอันนี้ก็สิ่งที่เรามองเห็นด้วยเช่นกัน ทีนี้ เรามาดูว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของเจ้าชะตาเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีมีความสุข มีความสมหวังมีความก้าวหน้านะคะคาดหวังความสัมพันธ์อะไรได้ดีในช่วงกลางเดือนเนี่ยนะคะแต่หลังวันที่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยนะคะช่วงนั้นก็อาจจะ คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักไม่ค่อยได้ละนะคะก็คืออาจจะ คนรักอาจจะไม่ว่างคนรักอาจจะ ยังไม่ลงเอยยังไม่ตัดสินใจเนี่ยนะคะถ้าคาดหวังความสัมพันธ์สำหรับคนที่ ดูอยู่เนี่ยนะคะหรือว่าเป็นโสดแล้วก็หาคนคุยก็อาจจะไม่ได้เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่คุณจะเจอคนรักคู่ครองนะคะ แต่คนที่มีคู่ มีแฟนมีสามีมีภรรยาแล้วเนี่ยนะคะความรักในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปอาจจะต้องระมัดระวัง ความไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างนะคะหรือความ คือบางทีก็ไม่ได้ว่าจะต้องมาทะเลาะกันหรือผิดใจกันอาจจะเป็นช่วงที่ห่างเหินกันบ้างถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบงานของใครของมันเนี่ยนะคะก็คงไม่ได้มีเวลาที่จะมาโรแมนติกหรือว่าหวานแหววใส่กันมากกว่าอาจจะเป็นทำนองนี้ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะความรักของคุณเนี่ยนะคะ ก็ต้องหมั่นเติมความหวานให้แตกให้กันและกันนะคะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ คนคนราศีมังกรเนี่ยนะคะในช่วงนี้นะคะมฤตยูเนี่ย ตีโกนข้างหน้าเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้บางทีมีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยก็เรือนเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะก็อาจจะไปหงุดหงิดกับลูกกับบริวารนะคะหรือว่ากับคนรักนะคะถ้าสมมติคนที่ยังไม่ได้ลงเอยกันก็หงุดหงิดกับคนรักเนี่ยนะคะได้ง่ายฉะนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งละเอียดอ่อนคุณก็ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกดีๆนะคะแล้วก็ทำอะไรให้มีขั้นมีตอนแล้วคุณก็จะแคล้วคลาดจากปัญหานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นทุกๆอย่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบลงแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนลัคนาราศีมังกรก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขใช้สติในการดำรงชีวิตมากๆและจะปลอดภัยนะคะ